คือเวลาผมกินปลาดิบเนี่ยเราต้องการไม่ใช่แค่ความสดไงเราต้องการอร่อยแล้วราคาดี คือผมได้มีโอกาสไปรับประทานอาหารในช่วงปีใหม่ แล้วก็ได้มีโอกาสรับประทานปลาดิบนะฮะเป็นแนว Omakase ก็คือเสิร์ฟทีละคำทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยนะฮะผมไปกินปลาดิบคือมันก็ไม่ต้องเสิร์ฟทีละคำนะฮะมันเสิร์ฟหลายๆคำที่มีหลากหลายประเภทมาในจานหนึ่งจาน ซึ่งมาเสิร์ฟทีเดียวแล้วก็นั่งอยู่ที่โต๊ะก็ได้แล้วก็ราคาไม่สูงนะฮะ แต่ว่าตอนนี้มันเหมือนกับว่า คือผมไม่อยากจะใช้คำนี้นะ แต่ว่าขอได้ไหมคือผมจะจดทะเบียนว่าผมถือสิทธิ์ในการใช้คำนี้ คือเวลาผมใช้คำว่าดัดจริตเนี่ยอย่าเคืองนะ เพราะว่าผมใช้คำว่าดัดจริตบ่อย แต่ว่า คือผมไม่เข้าใจว่าทำไม เมื่อก่อนเนี่ยผมเคยไปกินอาหารญี่ปุ่น ตอนเด็กอายุประมาณ 10 ขวบ นั่งกินในร้าน อร่อยมาก เป็นร้านซึ่งมีชื่อเสียงที่อยู่ในซอยสุขุมวิทแถวสุขุมวิท30 กว่าแหละแล้วนั่งกินเขาก็เสิร์ฟมาให้มาเป็นซูชิรวม ซูชิรวม ซึ่งมีปลาแบบแทบจะทุกชนิดซึ่งในร้านเขามี แล้วก็มาเป็น 1 จาน แล้วในซูชิรวมเนี่ยมีทั้งหมด 9 คำหรือ 12 คำก็ไม่รู้ แล้วก็มีหมดอ่ะ มีทูน่า มีอูนิ มีทุกอย่าง มีครบ Yellowtail เอ็นกาวะต่างๆ นานามีครบ แล้วก็เสิร์ฟมาเนี่ย แล้วก็มีแบบพิเศษด้วยนะ เพิ่งเข้ามาแล้วก็แบบอันนี้หายากราคาสูงหน่อย คือทั้งหมดอ่ะก็มาใน 1 จาน ไม่ใหญ่มากประมาณเหมือนถาดแล็ปท็อปอันเนี้ยนะฮะ แล้วราคาก็อยู่ในหลักซึ่งไม่แพงเวอร์ คือไม่ใช่ว่า 1 จานแล้วออกมา โอ้โห 9,000 บาท 10,000 บาทอะไรเงี้ยไม่ใช่ แล้วในหนึ่งจานนั้นเนี่ยเรียกได้ว่ามันคือทุกคำ มันคือทุกคำที่เชฟซูชิเนี่ย จะเสิร์ฟแบบในแบบที่ Omakase ในยุคนี้สมัยนี้ที่ชอบไปนั่งกันอ่ะแล้วให้เขาเสิร์ฟทีละคำอ่ะ เขาเสิร์ฟทีละคำอ่ะนะฮะโอโตโรอีบิอูนิอ่ะเสิร์ฟ เสิร์ฟ เสิร์ฟคนนั่งกินก็แบบโอ้โหกูดังไงกูดังกูรวยนะกูก็ต้องกินนะแล้วมันก็ต้องแพงๆไงกูดังกูรวยกูต้องกินของแพงๆอ่ะกินกินอูรู้สึกพิเศษเพราะว่าคำนี้เพิ่งทำ แล้วผมก็นั่งกินทั้งหมดเนี่ยนะผมก็รู้สึกเลยว่าเฮ้ย มันก็เหมือนตอนที่ผมไปกินตอน10 ขวบอะแหละมันก็เป็นคือตอนนั้นเนี่ยตอนที่ผมกิน10 ขวบเนี่ยนะฮะ1 จาน 12 คำใน 12 คำเนี้ยมันมีครบทุกอย่างหมดเลย แล้วมันก็เป็น 12 คำเดียวกันหรือ 9 คำหรือ 15 คำผมก็ไม่รู้ที่เชฟ Omakase ในยุคนี้สมัยนี้เนี่ยในใจกลางกรุงเทพมหานครเนี่ยนะที่เขาเสิร์ฟทีละคำอ่ะ ไอ้เสิร์ฟทีละคำแล้วกินเนี่ยนะฮะแล้วร้านดังๆเนี่ยนะฮะพอคนกินกินเสร็จเนี่ยนะฮะโอ้โหบิลออกมาโอ้โห 12,000โอ้ 9,000 20,000 แล้วผมยังจำได้ตอนที่ผมกินตอนเด็กอ่ะนั่นแหละไอ้ปลาทุกชนิดทั้งหมดนั่นแหละเสิร์ฟทีเดียวในจานเดียวกันอ่ะออกมาไม่กี่พันผมไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่เหมือนกับว่าคุณต้องเอาสิ่งที่ปกติอ่ะมันก็เสิร์ฟทีเดียวพร้อมกันหมดแล้วก็กินจนอิ่มแล้วก็มีครบแล้วก็ราคาถูกกว่าเสร็จแล้วในยุคนี้สมัยนี้ต้องเหมือนกับว่าโอ้โหนั่งกิน Omakase ทีละคำ ทั้งหมดนั้นที่เสิร์ฟในสมัยที่ผมเคยนั่งกินมันก็เสิร์ฟ แต่ไม่เป็นไรผมเข้าใจว่ามันกลายเป็นเหมือนกับว่าพอให้เชฟเลือกแล้วทีละคำอ่ะมันเป็นอะไรซึ่งมีความรู้สึกพิเศษอะไรเงี้ยแต่ว่าเลือกไปเลือกมาดูไปดูมาสั่งไปสั่งมามันก็คือของเดิมๆทั้งหมดแหละฮะแต่เมื่อกี้กลับไปที่ประเด็นเรื่องแซลมอนผม appreciate เพราะแซลมอนเนี่ยมันอร่อยแล้วมันเทียบกับปลาชนิดอื่นเนี่ยนะฮะมันราคาไม่สูงด้วยแล้วมันเอามาทำอะไรก็ได้คือหมายความว่าแซลมอนมันอร่อยในแบบที่กินเป็นซูชิก็อร่อยมาผสมหาซอสใส่เพิ่มโปะเพิ่มแบบแนวฟิวชั่นก็อร่อยแล้วเสร็จแล้วแซลมอนเอาไปย่างก็อร่อยคือมันเป็นปลาสารพัดประโยชน์มันมีประโยชน์มันทำได้หลายแบบแล้วก็อีกอย่างหนึ่งซึ่งผมได้มีโอกาสรับประทานในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ซึ่งอันนี้ appreciate แต่ว่าไม่สันทัดก็คือท่ออสุจิปลาปักกระเป้า ผมไม่อยากพูดดังเกินไปนะแต่อันนี้ดังมากเพราะว่าเดี๋ยวไอ้มือถือเฮงซวยเนี่ยมันจะฟังแล้วเดี๋ยวมันจะไปเอาภาพมาให้ผมดู ไม่ต้องการเห็นภาพแต่กินไปแล้ว ท่อ อสุจิ ปลาปักกระเป้านะฮะ ซึ่งผมก็เพิ่งทราบว่าไอ้เมื่อก่อนเนี่ยที่คนชอบพูดกันว่าท่ออสุจิปลาวาฬเนี่ยอันนั้นไม่มีอันนั้นไม่ได้เป็นสิ่งที่เขาให้กินกันแต่ว่าที่เขาให้กินกันคือท่ออสุจิปลาปักกระเป้าซึ่งปรากฏว่าในรอบนี้ผมได้กินท่ออสุจิปลาปักกระเป้า ให้รีวิวไหมฮะ คือท่ออสุจิปลาปักกระเป้าเนี่ยปัญหามันไม่ได้อยู่ที่หน้าตานะฮะเพราะโดยหน้าตาของมันเนี่ยมันดูเหมือนกินเป็นครีมครีมก้อนๆมันไม่ใช่ตัวสเปิร์มนะมันคือตัวท่อ ซึ่งลึกๆคือผมรู้สึกเฮ้ยมันยังฟินไม่พอว่ะถ้าฟินจริงๆไม่ต้องกินตัวสเปิร์มอะแต่ประเด็นก็คือว่าโอ้โหมัน creamy มากมันไม่ไหวว่ะ มัน creamy มากคือมันเข้มข้นมัน rich มาก ผมจะสงวนไว้ว่าถ้าเกิดวันไหนหมดแรงผมจะซัดหอยนางรม10ตัวแทน ส่วนท่ออสุจิปลาปลากระเป้าเนี่ยก็เอาไว้ก่อนไม่ไหวนะฮะแต่กินไปละแล้วก็ appreciate ได้มีโอกาสรับประทาน issue คือที่สุดยอดที่สุดก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นมื้อตอน10ขวบ หรือมื้อในช่วงปีใหม่ Omakase ทั้งสองมื้อกูไม่ได้จ่าย มีคนเลี้ยง แล้วก็มีอีกร้านหนึ่งซึ่งผมรู้จักกับเชฟอยู่แถวสุขุมวิทเหมือนกันแหละแถวทองหล่อ ผมก็เข้าไปกินปลาดิบเขาเป็นประจำอ่ะแล้วก็ผมไม่ได้เคยบอกว่าต้องสั่งของสดของใหม่ของแพงของอะไรผมแค่บอกว่าก็เอาซูชิเซ็ตปกติแล้วแกก็จัดให้แล้วมันก็อร่อยแล้วแกก็ไม่เคยบอกว่ามันเป็น Omakase สุดยอดทีละคำอะไรแต่ว่า แกมาจานเดียวก็อยู่ก็อร่อยมาก แล้วแกก็คุมนั่นให้ด้วยเขาเรียกว่าแกคุม content ให้และแกคุมราคาให้ แกบอกว่าเฮ้ยเอาซูชิเซตนี้นะ เอาเราต้องการงบเท่าไหร่แล้วก็บอกผมไม่ได้มีปมว่าจะต้องแบบกิน งบไม่อั้นอะไรเงี้ยกินซูชิจานละหมื่นอะไรเงี้ยแต่ประเด็นคือว่าเอาพอประมาณให้มันครบให้มันกำลังดี นะครับ ผมเคยกินตัวเนื้อปลาปลากระเป้าทอดด้วยที่มีเชฟเขาทำพิเศษให้นะฮะเคยกินมาก่อนนะฮะ มีคุณเคลวี่เข้ามาทักบอกว่าทานปลาดิบบ่อยๆเนี่ยควรกังวลเรื่องความสะอาดหรืออะไรไหมนะฮะไม่ได้ทานบ่อยไง ก็ ถ้าไม่มีคนพาไปเลี้ยงผมก็ไม่กินหรอกปลาดิบนะฮะอเมริกาจะเกิดสงครามกลางเมืองไหมเมื่อก่อนไม่เชื่อว่าจะเกิดตอนนี้ทำไมมันแรงขึ้นเรื่อยๆไม่ละอเมริกามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ความรุนแรงเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิต คือส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตคือความตาย ความเสี่ยงที่จะเกิดความตายการทะเลาะเบาะแว้ง การใช้กำลังกันการบูลลี่กันการฆ่ากันยิงกันอันนั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตในสหรัฐอ่ะ คุณต้องเสพติดความรุนแรงคุณถึงจะมีความเป็นอเมริกันเต็มที่ แล้วคุณคิดว่าคุณได้ทั้งหมดนี้มาจากไหนอะที่ผมนั่งพูดนั่งตะโกนนั่งด่านั่ง perform เนี่ย คุณคิดว่าทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นมาจากที่บ้านผมเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ คุณว่าผมได้มาจากไหนคุณคิดว่าทำไมทรัมป์กับผมเนี่ยทรัมป์และปลื้มเหมือนกันมากไอ้เรื่องอย่างเงี้ยมันได้มาจากนี่คือความเป็นอเมริกัน เนี่ย ที่ทรัมป์เป็นที่ปลื้มเป็นแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นไม่มีแล้วฮะสงครามกลางเมือง เราแค่ด่ากันทะเลาะกันพร้อมตบกระบาลกันแล้วก็ ฉลองคริสต์มาส